สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับถุงมือใหม่นะครับซึ่งถุงมือนี้นะครับมีชื่อว่า Frost bite นั่นเองซึ่งวิธีการรับเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอย่างแรกนะครับเราจะต้องใช้ถุงมือที่มีชื่อว่าชาร์จก่อนนะครับซึ่งผมได้สอนไว้แล้วในชาติก่อนนะครับทุกคนสามารถกลับไปดูได้นะครับนะใบนะครับเป็นคลิปที่รวบรวมถุงต่อมานะครับเราจะต้องมีเพื่อน2คนนะครับคนหนึงจะใช้ถุงมือไอซ์หรือ ice skate ก็ได้นะครับส่วนอีกคนนึงนะครับต้องใช้ถุงมือใหม่หรือ Frost bite นะครับวิธีการรับนะครับอย่างแรกเราจะต้องกลายเป็นก้อนน้ำแข็งก่อนนะครับนะซึ่งเราจะเป็นจากไอซ์หรือว่า ice skate ก็ได้นะครับนะเมื่อเราเป็นก้อนน้ำแข็งเสร็จแล้วเนี่ยนะครับให้คนที่มีถุงมือ Frost bite นะครับทำการกด skill E นะเมื่อทำการกด skill E แล้วเนี่ยเราจะถูก warp ไปยังจุดจุดหนึ่งนะครับซึ่งมันจะเป็น obby แหละด่านแรกเนี่ยจะเป็นตัวสะพานกระจกนะครับหรือว่าสะพานน้ำแข็งแหละถ้าเกิดเราเหยียบนะครับแล้วเราตกเนี่ยตัวเราจะถูก warp ไปยังล็อบบี้ทันทีเลยนะครับและถ้าเกิดเรากลับมาที่นี่อีกรอบนะครับตัวกระจกที่มันแตกแล้วเนี่ยมันก็จะไม่รีนะครับก็คือเราสามารถไปต่อได้นั่นเองนะครับและเมื่อเราผ่านสะพานกระจกแล้วเนี่ยด่านต่อไปนะครับจะเป็น obby นะครับก็ให้เรากระโดดไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ โอเคนะครับเมื่อเรามาถึงด่านนี้แล้วเนี่ยด้านหลังนะครับมันจะมีทางให้เราไปต่อนะครับก็ให้เรากระโดดตาม นั่นแหละได้เลย โอเคนะครับเมื่อเรามาถึงจุดสิ้นสุดแล้วเนี่ยทุกคนจะเห็นตัวลูกออฟนะครับให้เราทำการกด E ค้างไว้ได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับเมื่อเรากดแล้วเนี่ยเราก็จะได้ตัวเหรียญตามมานะเท่ากับว่าตอนนี้เราก็ได้ถุงมือมาแล้วต่อมา skill ของถุงมือนะครับก็คือเมื่อเราทำการกด skill E เนี่ยคนที่อยู่ใกล้ๆเรานะครับจะกลายเป็นน้ำแข็งแบบนี้นะก็คือ นั่นแหละตามคลิปเลยไม่รู้จะอธิบายอะไรต่อแล้วก็ขอปิดคลิปเลยแล้วกันนะก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ